สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำชุดกรรมการของปิดตาเงินล้านที่เรียกว่าสวยงามมากๆนะครับ ก็จะมากล่องแบบนี้นะครับ ข้างในจะเป็นกล่องกำมะหยี่สีแดงนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ข้างในจะมีพระ3องค์นะครับ นี่นะใส่มา เป็นกล่องกำมะหยี่นะครับ ข้างในก็จะมีพระเป็นกรรมการ3องค์นะครับ นี่นะ นี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย สวยมากนะครับแบบนี้เลย ครับ องค์กลางก็จะเป็น ตะกรุดทองคำนะครับ ตะกรุดทองนะครับ3ดอกนะครับ แบบนี้นะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นตะกรุดเงินนะครับ เนี่ย ตะกรุดเงินนะครับ แล้วก็ เรียกว่าชุดกรรมการก็เป็นชุด3กษัตริย์นะครับ ก็จะเป็น ทองเงิน แล้วก็เป็นนาคนะครับ แบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะ ขึ้นคอได้เลยนะครับปิดตาเงินล้านพิธีใหญ่นะครับ5วาระนะครับ วาระสุดท้ายที่วัดประดู่ชิมพีนะครับ เป็น พิธีพราหมณ์โบราณ นะครับปิดโบสถ์มหาอุดปลุกเสกนะครับ นี่นะฮะ สนใจทักได้นะครับ มี อีกหลายชุดเลยนะครับ มีอีกหลายชุดเลยนะ ครับ ปิดตาเงินล้านเก็บได้นะครับ มีมวลสารเก่า มีผสมจีวรหลวงปู่แท้ทันปี25เหมือนเราได้กลับไปปี2500 2510เลยนะครับ ครับนี่นะ ครับสวัสดีครับ